ต้องไปสู่ผู้ทุกคนมาแล้วครับ มาฮอดจอดถึง มาหมองนี้แล้วครับ เดี๋ยวจะพามาเมืองต้นนี่ งามงามพี่น้องเอ้ย นี่ไหม ต้นมะลิ เขียวชอุ่มพุ่มพามนามพงเลยผมมาสิหาไปปลูกอยู่ ว่าสิลักเอา อย่างงามเลยพี่น้อง นี่ไหมมะลิ เคยเอาไปปลูกอยู่ แต่ว่าหมาเหี่ยวใส่เมื่อ สิหาใหม่ก่อน อย่างงามเลย ตัวนี้มีหากพี่น้อง หาตัวมีหาก ตัวใดมีหากเอาตัวนั้น นะ ตัวนี้มีหากครับ มะลิ มีแต่ดอกสวยๆ ดอกมันงาม หาเอา ตัวใดมันงามก็หาเอา มะลิมะลิเดี๋ยวเมืองก่อน สิหาหากมัน อืม ตัดแล้วข้างล่างพี่ละ นี่ เอาไปปลูก ผม จะเอาไปปลูกนะครับขอเพิ่น ตัวนี้บ่แมนเลย ตัวนี้จังแมนครับนี่นี่ มีหากมีหยัง หาเอามองมีหากครับ แต่ว่างามมิลีพี่ เดี๋ยวละวัวรัวอยู่ สวยงามมาก <coughs> มะลิ มะลิมะลิมะลิ นี่ อย่างงามเลยพี่น้องโอ้ยจังใดสิได้เนาะ โอ้นี่มีหากพี่น้อง ดึงขึ้นมา ขึ้นมัดไว้ลุมอมอยู่ ดอกมะลิ มะลิมะลิมะลิ นี่แหละดึงเอานี่ โอ้ยางงามเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ มาชมผ้ามาชมมะลิครับ <coughs> มะลิซ้อนแตกใบอ่อนละเป็นพุ่มเป็นพวง พามาเมือง มะลิ พี่กระแมนครับ เอาไปซ้ำเอา หนีบกบเอาเลยบ่ หนีบเอานี่ ปล่อยบักเผามาห่อบ่ อ่ะ พามาเมืองมะลิครับ สำหรับไรนี่ครับ นะใส่แว่นตาก่อน ยางงามเลย มะลิซ้อน มันเป็นเขี้ย โอ้ มาหอดจอดถึงเหลือผ้ามาเมืองมะลิครับ ที่แรกผมมาเจ้านี่แหละอ่ะ พามาเมือง สำหรับไรนี่ครับ พาชมมะลิ ครับนี่ครับ เป็นบ่ ยางงามเลย เดี๋ยวผมสิ จะชำเอา ขอบคุณครับกำลังแรงใจครับสำหรับไรนี้ ตามมาเมืองมะลิ อย่างงามเลยพี่น้อง เชียร์เป็นเชียร์อยู่ นี่เงามัน พูดอะไรบ้าง อ่ะ ตามเมืองมะลิ